สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
มากินข้าวเรียกพี่น้องกินข้าว
อืม
เรียกพี่น้องมากินข้าวแล้วกันครับ
มากินข้าว
อันนี้ของที่ร้านอะไรลูก
สปาเกตตี้เห็ด
สปาเกตตี้เห็ดซอสเห็ดนะฮะ
Molti mangio semplicemente più di 10 minuti diventa.
นี่เลยพี่น้อง นะนี่ของน้องเจมส์สุดหล่อจ้ะหมูอบพริกหยวกลูกใหญ่นะพี่น้องนะพริกหวานนะฮะอันนี้เขาสั่งเลยนะพี่น้องนะ <laughs> อยากกินนะจ๊ะของจันมินคนสวยอะไรคะลูก เอ้ยปลาทอดของคุณพ่อพ่อนั่งข้าวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เรียกอะไรอ่ะเฮ้ยฝรั่งอย่ากวนขอร้อง <laughs> เดี๋ยวไม่ให้กินนะ จะกินเปล่าเดี๋ยวยกคืนเนี่ย
เห็นไหม
ฮะ ข้าวดีซอโต้ใช่ไหมดีมาเลยนะฮะ
อ่า อืม
แล้วก็พริกหยวกนะฮะพริกหวานอบนะฮะใส่หมูพี่น้องนะก็ทำแบบบ้านเรานี่แหละนะหมูป่าช่อนะจ๊ะแต่อย่าใส่น้ำปลานะพี่น้องนะอาหารฝรั่งไม่ใส่น้ำปลามันจะคาวจ้ะพี่น้องนะจ๊ะ อ่ะของเพียรยาล่ะโอ้โหนี่ไงคนพิเศษก็ต้องกินแบบพิเศษนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> Hey my friend come enjoy eating นะฮะ
Aiuta.
my friend นะฮะ Today I eat with
Bene, direte.
my family นะฮะ in the afternoon นะฮะ I cooking many thing นะฮะ อันนี้ชิลลีชิลลี my friend นะปลาแดกชิลลีนะฮะ fish 100 year <laughs> ปลา100 ปีจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ได้พี่น้องกินข้าวแซ่บๆน้ำก่อยนะฮะหนึ่งปลาไส้เห็ดนะฮะไส้พริกหยวกนะฮะแล้วก็ อันเดี๋ยวแขกไม่ได้รับเชิญแมงวันมันก็สิมาตอมของข่อยนะฮะมันมักป่า <laughs> เพียนยาก็กินแบบนี้นะพี่น้องนะ มีพี่น้องหลายคนสงสัยเพียนยาที่บ้านไม่มีแก้วเหรอนะฮะทำไมใช้แก้วพลาสติกนะฮะพี่น้องเพราะว่าเรามีลูกหลายคนนะพี่น้องนะมันเคยหล่นแตกนะฮะแล้วเพียนยาก็เลย แฟนให้เปลี่ยนเป็นพลาสติกหมดนะฮะทุกคนนะฮะ เพื่อมันจะได้หล่นและไม่แตกนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ ยังไม่ตักข้าวเลยเนี่ยพี่น้องนะมาให้ตักข้าวอยู่ใส่เสื้อตัวเดิมนะฮะพี่น้องเพราะมันเป็นแจ็คเก็ตนะฮะเสื้อคลุม
เป็นไงอยู่
มันเริ่มเย็นเริ่มหนาวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่ <laughs> ได้แต่งหน้าเลย <laughs> อายวะอ่ะพี่น้องกินข้าวแค่นี้นะ Have enjoy eating thank you for come enjoy ฮะ my friend looking my video นะฮะ please when you come not forget to comment for I can go see you จ้าพี่น้องจ๋า <laughs> คอมเมนต์ไว้ไปเมื่อเด้อพี่น้องเก้านิ้วบ่หวนก็บ่หวนบ่กินก็กดนิ้วแหนยาพอมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อขอร้องนะ <laughs> แยกข่อยจมหลายจ้าข่อยไปจบทุกช่องทางใจฮะนิ้วข่อยบ่หวงนะจ้าพี่น้องจ๋านะฮะ เพื่อเป็นการเปิดนะฮะวิดีโอให้ได้เห็นกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมากินข้าวจ้ำแจ่วปลาแดกน้ำมันยานะฮะน้ำหนึ่งป่านะจ้าพี่น้องจ๋านะฮะ อร่อยไหมจ้าสามี
อะไร
ก็เรามึงบอกว่าไม่อร่อยเดี๋ยวกูไม่ให้กิน <laughs> หัวใส่หัว เอ้ยอร่อยไหมคะคุณลูก เออลูกกลัวไม่ได้กินต้องบอกอร่อยนะฮะ มิมโบอร่อยป่ะ อันนี้มิสเตอร์เห็ดไหนหันหน้ามาด้วยมิสเตอร์เห็ด อันนี้ชอบกินเห็ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าลูกชายอัญญาจ้ะชอบกินซอสเห็ดชอบกินเห็ดแชมปิญองปิ้ง ย่างนะจ๊ะ พี่เจมส์โอ้โหพี่เจมส์กำลังงัดใหญ่เลยพี่น้องนะพี่เจมส์กินเผ็ดได้จ้ะพี่น้องจ๋านะฮะ อันนี้เขาบอกแม่ทำเร็วๆนะอยากกินแล้วนะจ๊ะไปนะพี่น้องนะอย่าลืมกดไลค์ให้อัญญาด้วยจ้า bye see you in clip my friend.